สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหกหกพี่น้อง วันนี้ก็พาเขาป่าหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้อง พามานำสาวดำคือเก่าเนาะสปอบเนาะ
จ้า
เอาสปอบ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็มาลุ้นมาติดตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิได้หมานสองตาบ่เนาะตาหนาเนาะ
เอา
แต่ว่านั่งเฝ้าไว้เด้อจ้าพี่น้อง
มานำสาวดำคือเก่าพี่น้อง
แม่นจ้า
เอาไปลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิเต็มสองตาบ่มื้อนี้ เนาะ สองดอกพี่น้อง แต่หมู่เพิ่นอยู่ไหน
งามเลยจ้ะ
โอ้ยทางไหน ลาบสาบเลยพี่น้อง มาทางไหนก่อน
ก็
บังนิดนี่ใบใหม่เอาออกให้นี่
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
กำลังพอแกงพี่น้อง
อืมอยู่ใต้ตองจ้ะพี่น้องจ้า อืม
อืมเห็ดอันนี้ถ่ายกลางคืนคือสิเข้าท่าเนาะ
บ่เห็นตีแหย่งไฟมา
แต่ว่ากลางคืนสิบ่เห็นเพิ่น
ดอกดำถ้าขาบ่สูงบ่เห็น
ถ่ายกลางเว้นเพิ่นสิมั่วใส่กันกับใบตองไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา
เก็บเห็ดถ่านหน่อยเด้อจ้า โอ้ยรุ่นนี้น่าเต็มเต็มตาไว้ โอ้ รุ่นนี้ขายังบ่ทันผลปานใดเนาะ
บ่ทันผลตองพี่น้อง
แต่ว่าเก็บซ้ำนี่พอดี
อาศัยว่าไม้เคยเก็บเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่เต็มตาไว้คือเห็ดถ่านโตนพี่น้อง
แม่นบ่
ถ่านโตนถ่านเหนือเพิ่นสิ
ดอกน้อยเอาไว้
ดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เคลียร์ตาเด้อสป๊อป เก็บก่อนจักดอก พี่น้อง ป๊อปเคลียร์ไว้เก็บจักดอกทั้งพี่
พี่งาม
อืม
อยากได้รุ่นงาม
ดอกโผล่แห้งเนาะ
แม่น งามเลยจ้ะ
เอา
นี่เด้อพี่น้อง
คือสิบ่อยู่ดอกเดียวเนาะ
บ่จ้า
พี่เดสปอบพี่ นี่ดิเป็นตูนใบตองนี่แม่นแท้เลย อย่าเหยียบไปเลย เอาเคลียร์แต่หมองใบตองกันตัว แล้วดอกน้อยเพิ่นสิล้ม นั่นนั่น
อืม บ่ตูนใบตองเนาะ
แม่นเพิ่นต้องตูนใบตองขึ้นพี่น้อง
เด้อพี่น้องอืม
แต่เพิ่นดันใบตองขึ้น
แม่นโลด
แต่ว่าก็อยู่บ่ไกลกัน
ดอกงามเลยเนาะซ้ำนี่แหละพอดีนี่ เด้อพี่น้องอืมเด้อ
เอา สปอบบ่มีเที่ยวซะ ยานมันมีสัตว์มีพิษทางใต้พี่น้อง
เห็นไหมเนาะ
อืม
กำลังขึ้น หมดเนาะ
แม่น ใบตองนูนๆพี่น้องเอาคือบ่มี พุ่นเด้
ดี อืมดอกเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอา
พี่น้องจ๋า
อืม มันไต่เงาใหม่วะเนาะ
แม่นจ้า งามๆเลยเนาะ
แม่น
บูดเด้
พี่ยังอีก
<laughs> แนมเห็นขาเพิ่น มาพี่น้อง ตองตุนๆแม่นเลยนี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นนั่น
ห่างๆพี่น้องมัน บ่หลายคือเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พี่เอาตาผีไปเลย
โอ้
โหแท้เนาะ
แม่นตะนาผีเด้ แม่นบ่แม่นบ่
นี่นี่นี่แม่นแม่นแม่น
โอ้
กำลังผลตองเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังดันใบตองกันพี่น้อง
อุ้ยปุ่นปุ่นปุ่น
เฮ้ย
โอ้ นะ วู้
นั่นไปตองนู่นๆแม่นบ่
เนาะ
ไปตองนู่นๆทางทางหน้านี่
ไหน อืม แม่นบ่แม่น
บ่แม่นตัวกันละพี่น้องมัน เนาะ ถ้ารุ่นนี่ได้เคลียร์หาพี่น้อง คอยคอยเปิดไปนำเก็บไปนำสะปบ
แม่น
<laughs> แต่ว่าเคลียร์เป็นหม่องพี่น้อง หม่องได้ตองพุ่นนู่นขึ้นก็จังเคลียร์เนาะ
แม่นจ้ะ
เอา
อุ้ย <laughs> หน้าคมใหม่ พี่ แม่นเบิดเลยเนาะ
นี่นี่ใบตองนู่นๆแม่นเลย
แม่นจ้า แม่นบ่นู่นๆตัวนี้
แม่น
แม่นบ่
คือกัน นะ
อุ้ยอีหลีเนาะอืม
เอา
โอ้พี่น้อง ยังไงล่ะ กับบ่เคลียร์กับบ่เห็นเนาะ
แม่น
บ่เคลียร์บ่ได้ได้คนหัวนำหลายแล้ว
<laughs>
แม่น
ตัวนี้ก็แม่นมัน
ไหน แม่นบ่แม่นโอ้ยแม่นตัวนี้
แม่น ลุยสปอบลุย เห็นจากดอกแล้วสปอบ
โอ้ออก อ้อมเลยเด้
ออมไปเรื่อยๆเนาะก็เก็บบักกอนะพี่น้องมาเนี่ย
แม่น แม่น
บักกอหลายแฮง
แต่ว่าห่างอยู่เด้แต่ว่าอ้อม นี่จะได้ เห็นอยู่ของข้างแม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
แม่นบ่
มันโดนใบตองขึ้นมา
โอ้ยถ่ายรูปมาซะนะ มางามแท้
เอา
แม่นเบิดพี่ โอ้ยพี่
โอ้ เห็นแต่ใบตองนู่นขึ้นพี่น้องเอาเก็บไปน้ำเคลียร์ไปน้ำ
เอาตัวดอกกินก่อนเนาะ
เอาตัวใดก่อน
เอาตัวดอกกินก่อน
เอาเคลียร์ไปเลยเนาะ
แค่เลยบ่
อืม อืม ตัวหนา
อุ้ยนี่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 
ติดกันนะ
นั่น
เอา
เดี๋ยวประมาณกั้งมันพี่น้อง
เปิดไปมองได้กับพอพอ ไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
ปวด แมนจ้ะนี่นี่เห็นบ่
นะ
นี่นี่
เอา ตัวไปตัวไปพี่น้องมัน
นี่แมนบ่ โอ้ดอกงอกงามเนาะ เดี๋ยวเด้อ
นี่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 
ฮะ
นี่มาทาง นั่น
โอ้เนาะ
แม่นนี่ เป็นแต่ใบตองนู่นๆนั่น
พี่ อุ้ยพี่แม่นบ่ทะลุ จะตื่นเลยดอก
เก็บเก็บเก็บ ดอกนี้บ่บ่
ไหนบ่เห็น
นี่
ไหนนี่
เออ
เอา
นั่นนั่น
ไหน
นั่นเลยเลย เขียนนี่ แม่นเลย
โอ้ยเจ้าก็ตัวข่อย
บักกอ เอ้า
ตองโอ้แม่นอีหลี
แม่นนี่มันแม่น
กำลังขึ้น
พี่ดอกหนึงแม่นบ่
โอ้ ยนี่นั่น
นั่นดีนั่นดีนั่นดี
นี่นี่นี่
นั่น พี่ ครับผม
ทางนั้นมันจกหยังกันเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องสิให้เบิ่ง เด้อจ้าเบิ่งเด้อเปิดประมาณกันก็หมู่บ้านมาสองก็บ่เห็น
เห็นอยู่แต่ว่าหัง กลับเข้ามาว่าสิมาเก็บป่านนี้บ่เห็นบัด
พี่ แม่น
เพราะมันใหม่คมเบิดแล้วบ่นี่
แต่บ่บ่หลายคือรอบก่อนเนาะ
แม่น
อุ้ย
เอ้าหงดง
ของ
เอ้าเก็บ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 ไปนำเปิดไปนำพี่น้อง
เอาเลยเนาะ ดอกงามๆสวยๆจังค่อยถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
แม่น
โอ้ย
แต่ว่าเฮ็ดทานก็งามซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> สาวแหล่ตะนะโอ้สาวดำตะนะ
สาวดำ
ได้ดอกนึง ดอกนึงก็ได้ เชื่อจ้ะ
สาวเหลี่ยอยู่ลายมือ สาวดำเมื่อวานนี่เนาะ เอ้า ทางผุนหยาดหยังกันเนาะ ขีดเส้นไว้แล้วบ่ ขีดเส้นไว้แล้วบ่
ขีดเส้นไว้แล้ว ขีดเส้นไว้แล้วได้อ้อมโพดเลยหัวไว้แมนวัดดิ ว่างนี่ว่างนี่แมนวัด เออต้นนางเขาไม่ได้ขีดเยอะขีดแล้วมัน
ถ้าขายาวจากที่ก็ใครอยู่พี่น้อง
มันเนี่ยเห็นเนาะ
แม่น
เนี่ยไหนเลยสิพออลังการคือเพิ่น
ไปหยาดเพิ่นไป
ไปหยาดเลย เอาหยาดเลยเนาะ
หยาดเลย หยาดเลย <laughs> ไปหยาดเลยปะ จากดอกสะปอบ มันมีกี่ดอก้
โอ ยสีเพิ่นเนาะ
แม่น เอาบ่เอา
ตัวนี้ โอ้กำลังเนาะ
แม่น
มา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 
มีอยู่ข้างบน
นี่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงพี่น้องจะเห็นได้จังได้สังเกตน้ำกันเลยจ้ะ
โอ้นี่ โอ้ย
มึงแน่มึงแน่มึงแน่ล่ะ สีดำนี่มันจังทานของแท้
สีดำ สาว สาวดำ
สาวดำตัวนะ แต่ว่าขาขาวอยู่เด้อจ้ะ
เอา
มาเด้อพี่น้องบ้าน
เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเพชรเด้อจ้ะเด้อ
เห็ดทานเห็ดทาน
โอ้ยดอกกำลังพอดีเนาะ
แม่น
เอ้ยมาเด้อจ้ะพี่น้อง ฮาด มันของดำเด้อมั้ย <laughs> เศร้าแหลบ่เลยตาม
บ่ได้ไปหาสาวเหล่เลยมื้อนี้ เอา
อืมโอ้ยโอ้ย
นั่น นั่นก็แม่นนั่น
จ้ะ ไปทางไหน
เอาทางไหนก่อนเอามาทางพี่ก่อนก็ได้
ไปนี่นะ เฮ้ย บนจะได้ตาหนึ่งบนมองนี่ อืม
อย่าดันกล้องอย่าดันกล้อง
ข้ามเลยได้ปะ ข้ามเลยได้นี่
อืม
อืม ดูพี่น้อง โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
เอา
เยอะก่อน
ไปข้างพี่วัน ถ้าไปถ่ายกลางคืนคือสีงามครับพี่น้อง
บ่เห็น
อืม
ขามันสั่น
เนาะ
แมนทดลองแล้วมื้อเช้านี่
ถ้าถ้าขายาวงามอยู่ดิ
ขายาวงามก็สิแนมเห็นน่ะนะ
ก็สิเห็นขาเพิ่น
เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้ะ มาโผดมาโผยแม่นบ่นี่ โอ้
ไปข้างไหนก่อน
เอาถึงแล้ว
เอา เปิดไปกับ เห็นไปนำเนาะ
พอ <laughs> พอไปเรื่อยโอ้ยถ้ามันเต็มโพนเนาะ
เปิดไปนำเห็นไปนำ เนาะ มาข้างพี่บัน
เดี๋ยว
โอ้ดอกเนาะ
อุ
ถ้ารุ่นนี้ถ่ายงามพี่น้องกลางคืนก็ดี
้ย เดี๋ยวแล้ว มาเปิดประมาณกัง เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็เอาจ้ะมันดอกงาม ขากระใหญ่ดอกกระใหญ่ นี่ล่ะโอ้ยผุดผุดผุดแม่นเบิด
ข้างใดไป
ทางไว้
เอาไปตอนก่อนก็ได้
เก็บมวนคือเก็บเห็ดถ่าน
ลุยสปอบลุย
โอ้ยบนหมดก็ลูก
ฝ่าวเจ้า
ยาวเงาใหญ่เลย โอ้ยตรงนี้ล่ะเนาะดอกเป็นดอกเลยล่ะมาเบิ่งเด้อ เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เต็มมือเลยเนาะ
คักคัก แม่นจ้ะ เนื้อจ้ะโพนเดียว
เก็บข้าวเดียวพี่น้อง
เครื่องกับจะเต็มตาเนาะ เด้อพี่น้อง
แม่นอยู่ว่าสปอบบ่มีหมู่เพิ่น
ไปเก็บ
มีดอกเดียวนี่บ่
ดอกนึงโอ้แม่น ดอกนึงจ้ะพี่น้องดอกกำลังงามเลย
โอ้ยสปอบเคลียร์ไว้พี่น้อง เอาไปบ่ได้เด้อกล่อง
ถ่ายงานละกล่องพี่ เอาเลยเนาะ
เอาเลย
ดอก
เมื่อวานดอกน้อยๆเมื่อวานพี่น้อง
<laughs> ใหญ่เนาะ
วันนี้ใหญ่ไว้แห้งเนาะ
ใหญ่เป็นอย่างงามปะลูก
ได้รุ่นนี้เบิดเนาะ
แม่น
เอา ลาดฟาดเลยพี่น้อง
เฮ้ยขา แม่ล่ะผู้ เฮ้ยบ่เคยเห็นเห็ดถ่านขาใหญ่ปานนอตนา
ขายาวอย่างเนาะ
แม่น ดอกใหญ่ๆหนาๆเลย นี่ล่ะ พูดมึงแน่
ออกข้างแต่ว่าดอกใหญ่พี่น้อง
แม่น พูดมึงแน่ล่ะขา
เอา ถ้าเป็นดูเคลียร์เนี่ยบ่ทนเอาพี่น้อง
ทนเอาอีหลีติล่ะ พี่โอ้ยเขี่ยหัวกูดอก ขาบ่เอาดอกเนาะ ดอกนึงจ้ะพี่น้องแม่นบ่นี่
สปอบ นี่ก็แม่นเนี่ยคิดว่านะ
โอ้ยอีหลี
อีหลี แต่ว่า ดอกเห็ดกับบักกอหวานพอปานกันเอาเลยพี่น้อง
สีเดียวกัน
ถ้าดอกรุ่นนี่ก็สิไข่อยู่พี่น้อง
เอ้
ว่ามันทานโตนเนาะ
ย แม่น งามแม่ กาอุบวกอุ้ยนี่ดอกนึง
ได้เคลียร์ได้สปอบจังไง
เขี้ยนเนี่ย
สปอบ
มันบ่
เห็นบ่
มันบ่เห็นเนาะอยู่ใต้ตองเนาะ
แม่นมันอยู่ใต้ใบตอง
โอ้ยกะนา
เอา
เด้อของข้างไป
แต่ว่าถ้าดอกรุ่นนี้ก็เป็นตะเกียร์พี่น้อง
โอ
เพิ่นด้อกใหญ่เนาะ
ย ขาสั่นดอกใหญ่ดอกหนา เห็นบ่ตลอด
อันนี้ นี่
ฮะ แม่นอยู่บ่ บ่เอา เฮ้ยขา
อยู่ตัวทางยางเด้อพี่น้อง
เป็นแป้นเลยเนาะ
เมียน บ้านไหนก็ยังบ่เห็นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอก
อุ้ยดอกหนาขนาดเลย
ดอกนี้คือมาอยู่ผู้เดียว
บ่อยู่ผู้เดียวเด้อย่าพึ่งเด้อตากล้อง
ใส่
นี่ นั่น
เอา
บ่ จะได้เก็บลายมือได้เนาะ
เมียนเปิดไปเบิ่งสป๊อป มีจักดอก
โอ้โห
มีสองเนาะ
ดอกโอ้ยงามเลย โอ้ยขาเนาะ
มันซ่อนตะขาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเป็นเห็ดถ่านที่ขายาวเนาะแถวนี้เนาะ
ขายาวขาใหญ่เนาะ อุ้ย
โปะ หักโปะหักโปะเลยเนาะ
แม่น
พุ่นดอกหนึ่ง เห็นบ่
มันดอกนึงได้หลายดอกนี่สิ
โอ้
นี่ตาหนามึงเนี่ยอุ้ยมาถ่ายรูปเนี่ยอุ้ย
เอาเปลี่ยนเหลี่ยม
มามามาเยี่ยมเยี่ยม
เอา
มึงเด้อพี่น้องสาวดำตะนะ
สาวดำกระดำเป็นตะเบิงอยู่ได้
โอ้ย ติดใจสาวดำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ระบบไปใส่เลยบ้านนี่อยู่แต่หมองเก่าๆ มึงแม่ละเนาะ
หาสาวเหลืออยู่สามสี่มือเนาะ ก่อแดงพี่น้อง
สร้างเรือ <laughs> มีดอกเดียวเนาะ
เนียนเอา
พี่น้อง
เปลี่ยนสีเปลี่ยนโหมดจะเข้าพี่น้อง
เปลี่ยนบ่โดนดอกเนาะ
เนียน เอา หลังสัมพี่น้อง
เขาหมูเทศแดงเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
มองหันเก็บเห็ดดำเนาะ
มันหันสีดำเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
มาเบิ่งเด้อตะนะ เห็ดแดงนะ
ว่ามันเห็ดกอบ่
มันเห็ดกอดอกบักใหญ่หนึ่ง
เห็ดกอตัวนั้น
บ่แม่น เห็ดแดงนะเบิ่งติล่ะนั่น
เอา ดอกว่ามันเห็ดกอเนาะ
แม่นสมบูรณ์ติล่ะปาดพี่น้องเห็ดกอจ้า เก็บถาตะนาเด้อจ้ะพี่น้องตะนาเปลี่ยนหัวเทียนรถมอไซค์จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ยังมีให้เก็บให้เล่มไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ตูมเพิ่นจ้ะ
อ่า
อืม
เห็ดพึ่งขาลายพี่น้องบ่ได้พอกันดนนะ
แม่นล่ะเบิ่งงามบ่
อืม บ่ได้พอกันดนเติมเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
เอา
หมองไม่เด้อจ้ะพี่น้องอืมขาเนาะ
มีจักดอก
มีหลายดอกอยู่ได้โอ้ยขา พี่ อืม
มีแตะลุนวิกๆเลยเนาะ
แม่น
มาเหมือนเพิ่นดอกน้อยแห้งพี่น้อง
มาดอก ยังมันเถาอยู่เนาะ <laughs> ยังดอกสำเก่าอยู่
บ่คนบ่ใหญ่เร็วเนาะ
อุ้ยฝุ่นฝุ่น นี่ บ่ใหญ่เร็วเนาะแต่ว่าต้องไปหาหมู่เพิ่นเด้
พูนสปอบ
โอ้ยพี่ ปาด
สามเลย
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
นี่ปาดเทละสามเลย
แต่ละเต็มมือเลยเนาะ
เต็มมือ สีดำลายพี่น้องเอ้ยตาหนาแหนมบ่เห็น
ซองเดียวก็ซองพี่น้อง
แม่น
เห็นบอลสปอบ
เห็นเลยเนาะ ออกแนวใดเนาะ สิว่าเป็นเห็ดอัน อันหยังก็เห็ดทานหน่อยเนาะ
แม่น
พัดดอกปัดใหญ่บานแข็งเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้มา
ทองดอกเป็นยังสีขาวอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นเห็ดทานหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นดอกงามเนาะ บานเต็มทีจ้ะ
แล้วอันนี้พี่น้อง ที่เก็บมาให้เบิ่ง อันนี้เป็นทานเลือดเพิ่นบ่นิยมกินกันพี่น้อง ไต่ดอกเพิ่นสิเป็นสี สีแดงๆพี่น้อง เพิ่นจะแข็ง เนื้อเพิ่นเอา หลังสำพี่น้อง
อืม หลังสำดอกเดียวพี่น้องโอ้ยดอกใหญ่ดอกหนาคักเนาะ
เห็ดทานก็ออกบ่เป็นหมู่เนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา
เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่
ภาษาไทยเพิ่นว่าเห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดไข่ อัน
ภาษาบ้านเฮาเห็ดผู้ใดเนาะ
แม่น
<laughs>
เห็ดไข่โพด
เห็ดไข่โพน
แม่น
เอา สาวเหล่พี่น้อง
ก็บักหอยอยู่เนาะ
ไหนๆครับผม
หลังต่ำจ้ะโอ้
เห็ดหลังซ้ำ
มันมีหมูบ่เป็นหยังฮะ
เดี๋ยวสิพาไปหาหมูเห็ดหลังซ้ำกับเห็ดหลังเหลวมัน
คือดอกงามแท้ โอ้ยอย่าว่า
<laughs> เนาะ สีดำเดี๋ยวก็สีขาวลงเบิ่งพี่น้อง
เป็นไก่จ้า
เอา ไปหาสาวดำเดี๋ยวก็ขึ้นหอดสาวเหลี่ยพี่น้อง
ดอกไง
<laughs>
ไม่มีผู้ใดเห็นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาก็ยังได้เก็บอยู่เนาะ
บานแข็งเนาะ
โอ้เป็นสันเลยตัวนี้
ตัวนี้เป็นเสือเนาะ
จะเสียดาย ผลพี่น้อง เข้าไปข้างใน
โอ้เดือดป่ะ แต่ว่าไข่เนี่ยแต่ว่าเป็นเห็ดลังแหล่เด้อ เป็นเห็ดอื่นนี่บ่
อืม เอาว่าไดเนาะ
เอาบ่ได้
ปุ่นข้างในพี่น้อง
โอ้มันเป็นเสือเนาะ สามดอก
ได้สามดอกเนาะ
แม่ เคลียร์ ถือเคลียร์ไปมั้งหัน
สีแดงเนาะ
จ้ะ
อันดอกหนึ่งแม่นบ่
เป็นเป็นเสือแล้ว
เป็นเสือ ฮะ สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกหกพี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ มันไปตาหนึ่งกับเครื่องพี่น้อง สาวดำ สาวดำตาหนึ่งเนาะ
จ้า คนไร
คนหลายแห่งพี่น้อง
<laughs> เอาไม้เดียวกันเบิดจ้ะพี่น้อง
เอาไม้เดียวกันเนาะเฮ็ดออกโซนเดียวพี่น้อง
จ้า
ตัวนี้
เห็น
ตัวนี้จะเป็นเฮ็ดดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดดอกเครื่องตาพี่น้อง
เฮ็ดบ่บูมเนาะตะนาเนาะ
แม่น
บูมมือหนึ่งก็หายไปเลยจ้ะ
อ่ะสป๊อปลาพี่น้องกลับบ้านมัน
สวัสดีจ้า สาวปอกพัฒนาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเลยจ้า มื้อนี้ก็ มานท้องดำไปตาหนึงจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดดอกร่วมในเครื่องกระตาเนาะตาหนาเนาะ
แม่น
เฮ็ดก็เริ่มไหวแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดบูมมือเดียวจ้ะ เอามื้ออื่นก็มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อจ้าว่าสาวปอกพัฒนาสิพาไปหมายใดแล้วก็หมานที่จังแน่จ้า
สำหรับไม้ของเราก็ปลาน้องเมฆคือเก่าหรอกพี่น้อง เพราะปลาน้องเมฆนี่เป็นปลาใหญ่แห้งพี่น้อง หลายซอยหลายโซนเนาะ
จ้า
อ่ะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำแน่ อาคลิปหน้ามื้อหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม อ่ะมื้ออื่นก็ไปลุ้นกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้ คือสิเป็นเบิดมาน่ะล่ะพี่น้องมื้อนี้